สวัสดีสวีดัสสำหรับทุกท่านในโลกอันสมบูรณ์นี้ไปเริ่มกันเลย ในการปะทะกันสุดท้ายระหว่างซือหาวและเฉากู้ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญหนุ่มของตระกูลจักรพรรดิที่ถูกฉีกออกจากกันเป็นสองส่วนโลหิตของเขาฉีดกระจายไปทั่วท้องฟ้าคล้ายกับฝนสีเลือดทะเลทรายอันยิ่งใหญ่สั่นสะเทือนทุกเผ่าพันธุ์ต่างก็ตกตะลึง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ข่วงก็ยังสามารถสังหารทายาทของจักรพรรดิ มีคนเนี่ยลงได้นะอีกคนหนึ่งลงได้ แม้ว่าเขาจะถูกรุมโจมตีจากผู้แข็งแกร่งถึงสี่คนก็ตามผู้เชี่ยวชาญยิ่งใหญ่สามคนโกรธแค้นอย่างถึงที่สุดพวกเขาโจมตีอย่างบ้าคลั่งแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่มี ความสามารถฝ่าแนวป้องกันของซือหาวได้ พวกเขาทำได้เพียงแค่เฝ้าดูเฉากู้ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาโดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ซือหาวส่งเสียงคำรามออกมาร่างกายเขาอาบไปด้วยเลือดของทายาทตระกูลจักรพรรดิมันน่าหวาดกลัวอย่างยิ่งราวกับเทพ เทพอสูรไร้เทียมทาน บริเวณสนามรบปรากฏสายฟ้า เย็นละเยือกพุ่งออกมาดวงตาของซือหาวมองไปยังทิศทางของผู้เชี่ยวชาญหนุ่ม ตระกูลจักรพรรดิทั้งสาม ห่วงยืนอยู่ในการอาบเลือดที่แท้จริง ของตระกูลจักรพรรดิเขาเป็นเหมือนเทพสงคราม ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ เสียงคำรามอันน่ายาวนานดังขึ้นก่อให้เกิดพายุกันโชกแรงในบริเวณสนามรบ ร่างกายเขา สุกสกาวราวกับ ไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เส้นผมของเขาทุกเส้นเป็นประกายดวงตาเขาวิบวับไปด้วยสายฟ้ามันน่ากลัวอย่างถึงที่สุด ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามตระกูลจักรพรรดิไม่รอช้าพวกเขาพุ่งไปข้างหน้าเพื่อโจมตีอย่างรุนแรงใบหน้าของพวกเขาเย็นชาปลดปล่อยไอสังหารพร้อมกับคลื่นความโกรธที่ไม่สามารถระงับไว้ได้ เป็นเพราะพลังการต่อสู้ในวันนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะชนะหรือแพ้ชื่อของห่วงจะต้องดังก้องไปทั่วทั้งสองโลกอย่างแน่นอนบางที อาจจะเข้าสู่บันทึกของประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เขาเพียงคนเดียวแต่เขาได้ท้าทายห้าทายาทรุ่นหลังของตระกูลจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นยังฆ่าไปสองคนแล้วด้วย นี่คือความสำเร็จในการต่อสู้ที่น่าตื่นตาเพียงใด ขณะเดียวกันพวกเขาทั้งหมดก็เพียง หินรองเท้าที่ช่วยให้ห่วงใช้เหยียบย่ำก้าวขึ้นสู่ความรุ่งโรจน์ แม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะห่วงในตอนนี้ แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาจะได้รับความเคารพจากทุกคนเหมือนเมื่อก่อน การที่คนสามคนมารวมมือกันเป็น ข้อได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรม อย่างสิ้นเชิง ข้าฉินคุณตะโกนเขาเป็นคนแรกที่เคลื่อนไหวตอนนี้เขามีลำตัวเป็นมนุษย์แต่ศีรษะเขากลายเป็นศีรษะของนกปีกสีดำที่ปกคลุมดวงอาทิตย์และท้องฟ้าฟาดฟันเข้าใส่ซือหาวอย่างไร้ความปราณี อีกสองคนก็แสดงญาณวิเศษของบรรพบุรุษโดยความตั้งใจในการฆ่าที่พุ่งผ่านอย่างไรก็ตามในขณะที่สิ่งที่น่าตกใจสุดไม่ใช่พวกเขาแต่เป็นเจดีย์โบราณมันปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าทันทีโดยตกลงมาที่ศีรษะซือเหาและกดลงไปด้านล่างรัศมีพลังประเภทนั้น กดดันให้แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงสุดก็ยังหวาดกลัวกลิ่นอายของมันล้ำเลิศเทียบกับ ผู้สูงสุดคนหนึ่ง นี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่มีพลังมหาศาล มันน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง แม้ว่าจะยังก้าวไป ไม่ถึง อาวุธระดับเซียน แต่ก็นับว่าใกล้มากพอแล้ว พื้นผิวของเจดีย์ไหลไปด้วยความสุขใสของโลหะ รัศมีของมันอุดมไปด้วยความกระหายเลือดมันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจอย่างน่าเหลือเชื่อ มันปรากฏออกมาอย่างกระทันหันเกินไป ทำให้ซือหาวอยู่ด้านล่างต้องตั้งรับอย่างชุลหุก เป็นเพราะลำ ลำดับชั้นของอาวุธชิ้นนี้ สูงมากเกินไปจึงเป็นเรื่องยากที่ผู้ใดจะตระหนักถึง การดำรงอยู่ของมันข้ากำลังรออยู่เลยที่แท้จริงแล้วซือหาวไม่ได้ตกใจจากการรอบโจมตีของมัน แม้แต่น้อยกระบี่หักในมือเขาฟาดฟันขึ้นไปด้านบนอย่างสุดกำลังด้วยญาณวิเศษของคัมภีร์ที่ไม่อาจยังรู้ เกิดเสียงดัง ฟังชัดกระบี่หักฟันเข้าใส่ รากฐานของเจดีย์ส่งมัน บินขึ้นสู่ท้องฟ้านี่คือกระบี่เซียนซึ่งเป็นอาวุธชั้นเซียนที่ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีพลังมากมายนักในการโจมตี แต่สำหรับการใช้ป้องกันตัวค่อนข้างเหลือเฟือ เมื่อซือหาวได้รับคัมภีร์ที่ไม่อาจอย่างรู้กลับมาเขาพบกับเออขูซวง เขาก็สามารถใช้มันปิดผนึกหม้อหลอมเซียนได้ ตอนนี้เขาใช้มันป้องกันการโจมตีเจดีย์โดยที่ไม่มีใครคาดคิด เขากู้สำหรับข้าเจ้านับว่าตายไปแล้ว ความหวังสุดท้ายในการอยู่รอดเจ้าก็สูญสลายไปเช่นกัน ซือหาวกล่าวอย่างเย็นชาบนท้องฟ้าพลังแห่งความโกลาหลเกิดความปั่นป่วนอย่างหนัก มันส่งเสียงดังกึกก้องทำให้แก้วหูของทุกคนรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงวิญญาณของพวกเขา สั่นสะเทือน นั่นคือกระบี่เซียนที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะโจมตีใส่เจดีย์ลึกลับอย่างหักโหมทุกคนมึนงงเฉากู้ถูกฆ่าไปแล้วไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตามทุกคนเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ว่าร่างกายเฉากู้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆวิญญาณดั้งเดิมถูกทำลายแต่เขายังไม่ตายอย่างสมบูรณ์ยังคงมีร่องรอยวิญญาณที่แท้จริงซ่อนอยู่ในอาวุธของเขา เจดีย์นี้มีความพิเศษอย่างแน่นอน มันสามารถปราบปรามบรรดาคนรุ่นเดียวกันได้ เมื่อไม่นานมานี้เฉากู้ได้ต่อสู้กับคนรุ่นหลังของเมืองจักรพรรดิยิ่งไปกว่านั้นยังเปิดใช้งานเจดีย์เพื่อปราบปรามพวกเขา ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดราชันสิบสมัย ได้ใช้ต้นอ่อนของต้นไม้โรคเพื่อโจมตีมันกลับไปเจดีย์นั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ส่งเสียงดังกึกก้องหลังจากฟาดฟันด้วยกระบี่หลายครั้ง มันปลดปล่อยแสงสีทองออกมาข้าอูคุณวีวีและฉินคุณ คำรามพร้อมกับ เมื่อพวกเขาเห็นโอกาสที่จะช่วยเฉากู้แม้พวกเขาจะพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วโดยใช้ออกในยานวิเศษสูงสุดของบรรพบุรุษพวกเขา ตราบเท่าที่จิตวิญญาณที่แท้จริงเฉากู้สามารถรักษาไว้ได้ด้วยความลึกลับของตระกูลจักรพรรดิก็ควรจะทำให้เขาสามารถมีชีวิตได้อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีนี้ถึงแม้ว่ากายเนื้อเขาจะถูกทำลายไปหมดสิ้นแต่ขอเพียงวิญญาณดั้งเดิมส่วนหนึ่งของเขาเหลืออยู่ก็ไม่แน่ว่าเขาจะสามารถฟื้นคืน ขึ้นมาใหม่ น่าเสียดายที่เขามาช้าเกินไป แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่แท้ที่ยอดเยี่ยมทั้งสาม จะให้ความช่วยเหลือแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เสือหาวส่งเสียงคำรามทำให้โลกสั่นสะเทือนร่างกายเขาปลดปล่อยเปลวไฟสีทอง ที่ไม่มีสิ้นสุดโหมกระหน่ำเผาไหม้อย่างรุนแรงสร้างความหายนะให้กับสนามรบกว้างออกไปหลายลี้ สายฟ้า พุ่งกระจายออกไปรอบทิศทาง นี่ ไม่ใช่ ไฟสีทองแต่เป็น สายฟ้าของซือหาวมันปะทุขึ้นโดยแสดงเห็น ถึงความ สามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของสายฟ้าจนถึงขีดจำกัด ด้านในสุดคือสาสายฟ้าที่กำลังปลดปล่อย พันสายฟ้าแห่งสวรรค์ออกมาด้วยความรุนแรง สายฟ้าสีทองเมื่อรวมตัวกันมันก็เหมือนกับเปลวไฟที่แผดเผาสวรรค์และปัตตภี กระบี่เซียนถูกฟันออกไปหลายสิบครั้งทำให้วิญญาณแท้จริงของเฉากู้แยกออกจากเจดีย์โบราณท้ายสุดนั้นเพียงเจตจำนงที่เหลืออยู่ไม่ใช่วิญญาณดั้งเดิมที่สมบูรณ์ใน เมื่อมันไม่ใช่วิญญาณวิญญาณดั้งเดิมที่แท้จริงของเขามันจะสามารถต่อต้านพลังการโจมตีครั้งนี้ได้อย่างไร กระบี่ครึ่งท่อนของซือหาไม่มีความปราณีแม้แต่น้อยมันยังคงโจมตีเข้าไปข้างหน้าด้วยความกระหายเลือด วิญญาณแท้จริงของเฉากู่ กรีดร้องและถูกกลืนกินด้วยเปลวไฟสีทอง นี่คือพลังสายฟ้าซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงสุดต่อสิ่งมีชีวิตรูปแบบวิญญาณ วิญญาณที่แท้จริงนี้ สั่นสะเทือนมันถูก ในรูปแบบของสัตว์ร้ายเป็นลักษณะดังเดิมเฉากู่ในท้ายสุดมันก็ถูกเปลวไฟสีทองกลืนหายไปทันที และ ถูกเผาผลาญไปเท่าฐาน เฉากู่ยังคงเสียชีวิตไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมเขาได้ เจดีย์นั้นส่งเสียงดังก้องฟาดฟันเข้าใส่ โดยเนี่ยกระบี่เซียนอีกครั้งท้ายสุดมันก็จมหายไปในทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ปล่อยคลื่นโหมกระหน่ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนเม็ดทรายบินขึ้นสู่สวรรค์ ตอนนี้ถึงเวลาของพวกเจ้าแล้วเส้นผมสีดำซือหาวถูกย้อมเป็นสีทองร่างกายเขาถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีทองเช่นกันไอสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาทำให้ผู้คนมากมายหนาวสั่นไปถึงจิตวิญญาณแม้ว่าจะไม่ถูกยั่วยุแต่คนทั้งสามคนก็เปิดใช้งานยานวิเศษอันทรงพลังสุดของบรรพบุรุษออกมาแล้วนี่เป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งที่ทำให้สวรรค์และปัตตภีตกอยู่ในความโกลาหลผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ตระกูลจักรพรรดิทั้งสามคนกำลังจะเสี่ยงชีวิตของพวกเขาต่อสู้กับข่วงนี่ไม่เหมือนกับครั้งก่อนเพราะในตอนนี้พวกเขาได้ปลดปล่อยพลังแท้จริงออกมาแล้วในตอนแรกพวกเขาใช้สี่รุมหนึ่งซึ่งตามความคิดของพวกเขามันน่าจะเป็นชัยชนะที่ง่ายได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้เก็บออมพลังของตัวเองไว้ส่วนหนึ่งจนเป็นเหตุให้เฉากู้เสียชีวิตต่อในตอนนี้หากพวกเขายังคงอดกลั้นต่อไปไม่แน่ว่าอาจเป็นพวกเขาคนใดคนหนึ่งที่จะเป็นคนที่ตายในรายการต่อไปก่อนหน้านี้พวกเขายังรู้สึกว่าการโจมตีข่วงจากด้านนับจากทุกด้านเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมความภาคภูมิใจพวกเขาทำให้พวกเขาไม่ได้แสดงพลังออกมาอย่างเต็มที่แต่ตอนนี้พวกเขาละทิ้งความคิดทั้งหมดและทุ่มพลังออกมาหมายจะตัดสินผลแพ้ชนะในการโจมตีครั้งนี้นี่เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มันเป็นการปะทะกันเพื่อตัดสินว่าใครมีอำนาจมากสุดในบรรดาคนรุ่นหลังผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ตระกูลจักรพรรดิทั้งสามคนกำลังตัดสินความเป็นความตายกับข่วงผู้เชี่ยวชาญหนุ่มที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งมากที่สุดทั้งสองโลกในอดีตเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนจากเมืองจักรพรรดิลงมือต่อสู้มันจะถูกบันทึกไว้ในตำราสงครามเพื่อให้ผู้อื่นได้นำไปศึกษาความแข็งแกร่งของพวกเขาตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิสามคนปรากฏตัวพร้อมกันเพื่อต่อสู้กับคนคนเดียวที่เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งและไม่ต้องสงสัยเลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องถูกบันทึกลงไปในตำราสงครามอย่างแน่นอนข้าฉินคุณคำรามร่างนกปีศาจขยายใหญ่ของเขาก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าเมื่อเขาอ้าปากดวงดาวทั้งหมดที่อยู่ในรอบๆบริเวณก็ถูกกลืนเข้าไปในปากเขามันละลายกลายเป็นพลังงานที่ทำให้เขาสามารถนำออกมาใช้ในการต่อสู้กฎที่ยิ่งใหญ่ของเต่าได้รับการปลดปล่อยมันเป็นเหมือนดวงอาทิตย์สีดำขนาดใหญ่ทั้งตัวปกคลุมไปด้วยอักขระโบราณสีดำนี่คือยานวิเศษที่แข็งแกร่งมากสุดของเผ่าพันธุ์นกกระจอกกลืนสวรรค์ในขณะที่เขาคำรามสัญลักษณ์สีดำก็แผ่กระจายไปในอากาศปิดบังสภาพแวดล้อมของซื่อหาวทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด ยานวิเศษของนกกระจอกกืนสวรรค์ที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนถอนหายใจเบาๆวิธีการประเภทนี้ เป็นการท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริงมันสามารถเผาผลาญ ศัตรูให้หายไปในความว่างเปล่าได้ ซือหาวสร้างโล่แสงปกคลุมร่างกายไว้ภายใน ราวกับว่า เขา ไม่มีเนี่ยทางเลือกอื่น ด้านหลังของเขามีต้นไม้สีทอง ขนาดเล็กส่องแสงไปทั่วพิภพ กิ่งก้านทอดยาวอย่างไม่สิ้นสุดกระจายออกไปพร้อมกับ ทำลายความมืดมิดก่อนที่แสงสว่างจะคืนกลับมา ในทันใดนั้นวีวีก็โจมตีจากด้านหลังฝ่ามือขนาดมหึมาเขาพุ่งลงมาด้วยความเร็วราวกับจะพลิกคว่ำโลก ใบนี้เมื่อฝ่ามือเคลื่อนลงมาท้องฟ้าเบื้องบน ก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับว่า มันจะถูกพลิกคว่ำนี่คือความสามารถแท้จริงเขาผู้คนมากมายมักจะกล่าวว่าเขาคือทายาทตระกูลจักรพรรดิในรุ่นนี้ ที่อ่อนแอสุดแต่ในความเป็นจริงเขารู้อยู่แล้วว่า ตัวเอง ต่างหากที่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งสุดอย่างแท้จริง ซือหาวชี้มือขวาไปที่ระหว่างคิ้ววีวีโซ่คำสั่งเทพเจ้าบินออกไปอย่างรวดเร็วแท้ที่จริงแล้วมันเป็นกิ่งก้านสาขาของต้นไม้สีทอง มันทะลวงเข้าสู่ฝ่ามือ ขนาดใหญ่ของวีวี จนทำลายยานวิเศษอันล้ำค่าของบรรพบุรุษพวกเขา ตายซะ อูคุณคำรามร่างเขาแข็งแกร่งและทนทาน เหมือนเทพโรคกบาลทิศอุดรกล้ามเนื้อของเขาพองตัวราวกับงูตัวเล็กกำลังคืบคลานไปทั่วทั้งร่างเขาผิวสีแดงของเขาแข็งแกร่งราวกับโลหะ ตอนนี้ เส้นผม สีม่วงบนศีรษะเขาทุกเส้น หลุดล่วงลงมาเขาปลดปล่อยความสามารถศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ไม่มีใครเทียบเทียนได้ความดุร้ายที่เขาแสดงออกมาน่ากลัวอย่างยิ่ง ฝ่ามือที่เหมือนใบมีดของเขาฟาดฟันเข้าใส่ซือหาวอย่างรุนแรง ซือหาว สัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม ของอู่คุณเขาจึงโจมตีย้อนกลับไป ด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่แพ้กัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอู่คุณคนปัจจุบัน นั้นชั่วร้ายที่สุด นอกเหนือจากวิญญาณของบรรพบุรุษที่น่าบัน อัศจรรย์แล้วพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงอยู่ในเนื้อหนังของเขายังแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่ออู่คนเปิดใช้งานอาวุธประจำชีวิตของเขามันเป็นระฆังสีม่วงศักดิ์สิทธิ์ลอยอยู่ด้านบนตอนนี้มันส่งเสียงสั่นสะเทือนดังกึกก้องคล้ายกับต้องการทำให้ร่างกายของซื่อหาวกระจายออกไปชิ้นๆนอกเหนือจากนี้ฝ่ามือที่กลายเป็นใบมีดของเขาหั่นลงมาอย่างเลือดเย็นทุกครั้งที่เขาฟาดฟันมันราวกับจะทำให้สวรรค์ถูกแยกออกเป็นส่วนๆพร้อมกันนั้น ในท้องฟ้าฉินคุนก็ขยับขนนกสีดำเคลื่อนไหว ริ้วจากแสงมืดพุ่งลงมาอย่างต่อเนื่องมันให้การสนับสนุนการโจมตีของอู่คุนพร้อมกับขัดขวางการโจมตีตอบโต้ของซื่อหาว ในเวลาเดียวกันวีวีก็ปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงอย่างต่อเนื่อง กับใช้ออกยานวิเศษอีกชนิด เพื่อเปิดนะเพื่อปิดผนึกร่างกายของซื่อหาว ดวงตาของซื่อหาว เปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ปีของขุนเฟิงที่อยู่ด้านหลังเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ยานวิเศษอันล้ำค่าทุกประเภทพุ่งผ่านรอบตัวเขากลายเป็น สัญลักษณ์เข้มข้นที่คล้ายกับทะเลอันยิ่งใหญ่ ในระหว่างขั้นตอนนี้เขาสร้างคันธนูขึ้นมาจากสายฟ้าพร้อมกับ เขาได้แปลงร่างเป็น สามขัวและหกแขนเพื่อต่อสู้กับอูขุนและหวีหวีและที่สำคัญสุดคือตอนนี้เขากำลังมองหาโอกาสในการ ยิงสังหารชินคุน อูคุนคำรามออกมาราวกับเทพอสูรมือเขากางออกจากด้านหลังมากกว่าพันข้าง เมื่อทุกข้างเนี่ยโจมตีเข้าใส่ซือหาวด้วยยานวิเศษล้ำค่า นี่เป็นการโจมตีตัดสินของทั้งสองฝ่าย หลังจากสิ้นการโจมตีครั้งนี้ต้องมีใครบางคนตายอย่างแน่นอน ซือหาวคำรามออกมาอย่างรุนแรงต้นไม้ต้นเล็กๆสีทองด้านหลังเขางอกกิ่งก้านออกมาอย่างไม่สิ้นสุดพวกมันเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหอกสีทองก่อนจะยิงออกไปข้างหน้า นี่คือยานวิเศษของเทพหลิวเขาใช้เพื่อปิดผนึกอูขุนและหวีหวีไปพร้อมกันจากนั้นก็มุ่งเน้นไปที่พลังทั้งหมด ของเขาและใช้ธนูสายฟ้า ในมือยิงสังหารผู้เชี่ยวชาญหนุ่มตระกูลจักรพรรดิ นกกระจอกกืนสวรรค์ พันธนูที่ยิ่งใหญ่ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากสายฟ้าปลดปล่อยไอสังหารที่น่ากลัวรถไปถึงสวรรค์ท้องฟ้าเบื้องบนและปฐพีเบื้องล่างเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นี่เป็นฉากที่น่าตกใจอย่างแท้จริง ทุกคนตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าอาวุธสังหารชิ้นนี้ถูกสร้างมาจากยานวิเศษชนิดหนึ่งแต่ความทรงพลังของมันนั้น กลับไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธระดับผู้สูงสุดแม้แต่น้อยนี่เป็นทันสายฟ้าจากสวรรค์เขาควบคุมมันเป็นของตัวเองได้อย่างไรในระยะไกลมีใครบางคนร้องออกมาด้วยความตกใจ นี่คืออาวุธสังหาร ของซือหาวตอนนี้เขาเรียกบททดสอบแห่งสวรรค์ลงมาสนามรบแห่งนี้ เพื่อจะสังหารสิ่งมีชีวิตต่างมิติทุกคน การที่ทำอย่างนี้ ได้อย่างราบรื่นโดยไร้ซึ่งความหวาดกลัว ก็เป็นเพราะเขาเคยต่อสู้กับสายฟ้าสวรรค์ ในระดับนี้ ก่อนหน้านั้น มีหนำซ้ำ เขายังเอาชนะมันได้อย่าง แล้วด้วยการเผชิญหน้ากับมันอีกรอบยอมไม่ทำให้เขาหวาดหวั่นขั้นขามด้วยประการทั้งปวง ข้ามาจากตระกูลจักรพรรดิแม้แต่บททดสอบแห่งสวรรค์ข้าก็ไม่หวาดกลัว ฉินคุณคำรามออกมา ปีกของ ฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองส่วนก่อนจะ อยู่ในท่าตั้งรับอย่างรัดกุมผ้าซื้อหาวคำรามออกมาพลังของลูกศรนั้นทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สูญเสียความสดใสแม้แต่ใบหน้าผู้สูงสุดจากต่างมิติก็ยังบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ลูกศรสีทองถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าร่างกายชินคุนกระจายออกจากกันกลายเป็นฝนเลือดล่วงลงมาสู่ทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ทุกคนต่างตกตะลึงเขายังอยู่ในอาณาจักรแยกตนเองอยู่อีกหรือพลังระดับนี้น่าจะอยู่ในระดับผู้สูงสุดไปแล้ว ดำเนินการพิพากษาแทนสวรรค์ในระยะไกลมีใครบางคนเกี่ยวร้องออกมาด้วยความตกใจ นั่นมันไม่ใช่ยานวิเศษชนิดเดียวแต่เป็นความสามารถศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยกว่าสี่ชนิด มันเป็นไปได้ไหมที่ฉินคุณจะสามารถต้านรับไว้ ผู้สูงสุดคนหนึ่งจากต่างมิติถอนหายใจออกมาอย่างเศร้า เศร้าโศกฉินคุณคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเดือดดาลร่างกายเขาถูกยิงทะลุจนถูกฉีกออกจากการเป็นชิ้นๆแต่ในขณะที่เขากำลังจะหลบหนีลูกศรดอกที่สองก็พุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง เขาถูกกระแทกอีกครั้งหน้าอกเขาถูก แทงทะลุเป็นรูขนาดเท่ากำปั้น หัวใจฉินคุณระเบิดอย่างรุนแรงกลายเป็น ท้องฟ้าข้าจะฆ่าเจ้าก่อนแล้วอีกสองคนนั้นก็จะเป็นรายต่อไปตือหาวตะโกนออกมา ลูกศรอีกลูกถูกยิงออกไปคราวนี้ทุกคนรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งเป็นเพราะพวกเขาเห็นว่ามันไม่ใช่แค่สายฟ้าเท่านั้นแต่ยังมีเศษเสี้ยวเวลาด้วยนี่คือสุดยอดของยานวิเศษอันล้ำค่า ของซือหาวซึ่งรวมเข้ากับ เพื่อปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์มากมายในท้องฟ้านกสี นกปีศาจสีดำหดตัวลงมาเหลือเพียงขนาดเท่ากำปั้นฉินคุนไม่กล้ายิงพยองอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าจะหดตัวเล็กลงถึงขนาดนี้แต่เขาไม่มั่นใจว่าจะ หลบรอดจากการโจมตีครั้งต่อไปของอีกฝ่ายได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามคราวนี้เขายังไม่สามารถหลบเลี่ยงมันได้ร่างกายเขายังคงย้อมไปด้วยเลือดเนื้อหนังที่เหลือเพียงน้อยนิด แทบจะถูกทำลายไปจนหมดสิ้นพอลูกศรมีตาประทับแห่งการเกิดใหม่และเศษเสี้ยวแห่งกาลเวลาทำให้ เป็นเรื่องยากมากที่จะสามารถหลบรอดการโจมตีในครั้งนี้ เรือกระเซ็นออกไปด้านนอกฉินคุนโกรธเกรี้ยวและหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ซ้ายขวาขึ้น ลงหน้าหลังพลังของข้าสามารถกลืนกินจักรวาลได้ นกปีศาจสีดำส่งเสียงร้องยาวฉินคุนใช้พลังอย่างเต็มที่ขนสีดำทั้งหมดของเขา ถูกเผาผลาญจนลุกโชติช่วงเป็นเปลวไฟสีดำโดยยานวิเศษอันล้ำค่าของเขาทำให้สถานที่แห่งนี้ ตกอยู่ในความมืดแม้แต่ ความว่างเปล่ายังหลอมละลายกลายเป็นพลังงานให้กับเขา ขณะเดียวกัน ตือหาวก็กำลังถูกหลอมละลายโดยกฎธรรมชาติเช่นกัน นี่เป็นวิชา รับของตระกูลฉิน คุณที่สามารถกลืนกินสวรรค์และปัตตภีได้ ในขณะนี้อูคุณก็หลุดพ้นจากกิ่งของต้นหลิวที่เกิดจากกฎธรรมชาติใบมีดของเขาฟันก็ใส่ซือหาวทันทีที่เป็นอิสระ ห่วงมอบชีวิตของเจ้ามาในเวลาเดียวกัน วีหวีตะโกนเช่นกันฉินคุนขยับปีกเพื่อผนึกกำลังกับผู้เชี่ยวชาญยิ่งใหญ่อีกสองคนในการต่อต้านซือหาว ซือหาวตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายยานวิเศษอันล้ำค่าของสามตระกูล จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ล้อมรอบตัวเขาทำให้เขาจน ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ผู้เชี่ยวชาญยิ่งใหญ่ทั้งสามไม่ได้อดกลั้นแม้แต่น้อยโดยใช้วิธีการต้องห้ามที่ทรงพลังที่สุดออกมาหมายจะสังหารซือหาวให้ทุกสิ่ง ทุกอย่างจบลงตรงนี้ ภายในร่างกายซือหาวมีแสงสดใสหมุนวนและปลดปล่อยคลื่นพลังพิเศษออกมาต่อต้าน นี่ก็คือทะเลแห่งการเกิดใหม่ที่อยู่ในช่อง ท้องของเขา มันปลดปล่อยพลังพร้อมกัน กับประตูมากมายที่อยู่ในร่างกายของเขา นี่เป็นวิธีการที่ซือหาวใช้ในการป้องกันตัวเองทะเลแห่งการเกิดใหม่นั้นเป็นการรวมตัวกันของยานวิเศษทุกชนิดของซือหาว ซือหาวต้องเผชิญการโจมตีเหล่านี้อย่างรุนแรง จากนั้นเขาเลือกจะโจมตีสวนกลับไปที่ฉินคุนอีกครั้งราวกับว่าเขาจะไม่หยุดจนกว่าฉินคุนจะตาย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้เขาใช้แผ่นหลังของตัวเองในการรับการโจมตีจากอู่คุนจนล่างโซเซไปกับแรงโจมตีของใบมีดเขาชักธนูมุ่งมั่นที่จะยิงอีกครั้ง ให้ตายเนี่ยให้ได้ฉินคุนโกรธมากข่วงคิดว่าเขาเป็นคนที่ถูกกลั่นแกล้งได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ ข้าฉินคุนคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว ขนสีดำจำนวนมากปรากฏบนร่างกายเขาเหมือนดาบที่แหลมคมจากนั้นพวกมันก็พุ่งยิงไปทางซือหาว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงก็คือห่วงทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วปีกของขุนเฟิงเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขามันปลดปล่อยสายฟ้าสีทองออกมามากมายตาประทับแห่งการเกิดใหม่ปกคลุมหน้าอกของเขาไว้ทั้งหมดมันยังมีกิ่งหลิว มากมายที่งอกออกมาจากร่างกายเขาห่วงกำหนดเป้าหมายไปที่ฉินคุนโดยไม่รังเลจะรับการโจมตีอย่างหนักหน่วงของอีกสองคนในระหว่างกระบวนการนี้ข่วงเป็นเหมือนผู้อมตะแท้จริงรัศมีพลังเขาปะทุขึ้นในแสงที่ผ้าเผาราวกับว่าดวงอาทิตย์สีทอง ยานวิเศษล้ำค่าทุกประเภทที่ซือหาวครอบครองถูกเปิดใช้งานราวกับเขาเป็นราชามตะที่รอบรู้ทุกสรรพวิชาในโลกโดยเฉพาะยานวิเศษราชามตะหกสงสาวัต เขาทำลายการปิดล้อมของอู่คุณและหวีหวีโดยสังหารเป็นเส้นทางขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยตรงมุ่งเน้นไปที่การกำจัดฉินคุณก่อนเขาประสานยานวิเศษอันล้ำค่า หลอมประเภท นับหลายประเภทเข้าด้วยกันประตูทั้งหกบานถูกเปิดขึ้นบนท้องฟ้าใน ความว่างเปล่าเพื่อปิดผนึกฉินคุณ ไม่ให้หลบหนีออกไปไหน ซือหาวใช้ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรแยกตนเองขั้นสูงสุด ของเขาออกมาทั้งหมดเพื่อสังหารนกปีศาจตัวนี้ให้ได้ เจ้าจะหนีไปไหนอู่คุณตะโกนใบมีดยาวในมือเขาหลุดออกมาจากการปิดผนึกของกิ่งหลิวมาได้ ความเปล่งประกายในใบมีดพุ่งพาดเจาะเข้าใส่กลางหลังของซื่อหาวอย่างไรก็ตามมันถูกหยุดลงได้กิ่งหลิวมากมายที่ถูกปลดปล่อยออกมาวีวีตะโกนและฝ่ามือเขา ทุบออกไปด้านหน้าราวกับรอยประทับอันยิ่งใหญ่บดขยี้เข้าใส่ซื่อหาวอย่างสุดกำลังโดยด้านหลังของซื่อหาวแสงสีทองอันเจิดจ้าได้ปะทุขึ้นปกป้องเขาอยู่ด้านในโดยต่อต้านการโจมตีของบุคคลทั้งสองตรงๆอย่างไรก็ตามแม้ว่า จะแข็งแกร่งมากแต่ ไหนเขาเนี่ยก็ยากจะหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บได้ ร่างกายเขาแกร่งไปมาแต่เขาก็อดทนไว้ก่อนที่จะพุ่งไปข้างหน้า เพื่อสังหารฉินคุน ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อทำลาย การร่วมมือของทั้งสามคนตอนนี้ปีของขุนเฟิง ปรากฏ บนด้านหลังของซื่อหาว ทำให้เขา ดูเหมือนนกที่ดุร้าย แต่ปีกของเขาไม่ใช่ของจริงมันถูกสร้างขึ้น จากพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ผสมผสานกันญาณวิเศษหงสงสาวัดได้รับการปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ทำให้มันทรงพลังมากกว่าเดิม นับสิบเท่า เมื่อการฝึกฝนของซื่อหาวมีความลึกซึ้ง มากขึ้นความเข้าใจของเขาที่มีต่อศิลปะสวรรค์ประเภทนี้ถูกขัดเกลามากขึ้นเช่นกัน เป็นเพียงวิชาโบราณล้าสมัยแต่เจ้าต้องการจะสังหารข้าฉินคุณส่งเสียงคำรามเขาใช้ยานวิเศษของบรรพบุรุษอีกครั้ง โดยเปลี่ยนให้สถานที่แห่งนี้ กลายเป็นความมืดในเวลาเดียวกันเขายังคงดึงหอกสีดำสนิทออกมาจากความว่างเปล่าก่อนจะโจมตี เขาใส่ซือหาวอย่างรวดเร็ว สวรรค์และปัตตภีสั่นสถานการปะทะ อย่างดุเดือด ของทั้งสองทำให้สถานที่แห่งนี้ระเบิดเป็นชิ้นๆ เจ้าคิดจะหนีไปที่ไหน ในขณะเดียวกันอูขุนและวีวีก็ไล่ตามมาล้อมรอบเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามสถานการณ์เริ่มแตกต่างจากเมื่อขู่เล็กน้อยโลหิตจำนวนมากไหลซึมออกมาจากปากของชินคุน เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทกร่างกายเขาบิดงอไปตามแรงโจมตี เลือดหยดนี้แม่นจริง หยดเลือดปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้วของซื่อหาวนี่คือ เลือดแก่นแท้ของชินคุนจากนั้นซื่อหาวก็ส่งเสียงคำรามสัญลักษณ์เต่าครอบคลุมทุกสิ่ง ที่อยู่รอบตัวเขา ลูกศรศักดิ์สิทธิ์หลายลูกปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกัน มันมีพลังหนึ่งที่ครอบแน่นควบแน่นนับจากยานวิเศษของขุนเฟิง หนึ่งถูกสร้างขึ้นจากสายฟ้าหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกสูงสุดของเขา เขา ทาหยดเลือดที่ลูกศรแล้วยิงออกไป คำปฏิญาณแห่งความตายกวาดล้างศัตรูให้สิ้นสุด นับให้หมดสิ้น ซือหาวเนี่ยส่งเสียงคำรามกระตุ้นระดับการบ่มเพาะในร่างกายตนเองจากนั้นเขาก็สร้างลูกศรหลายดอกขึ้นมาจากความว่างเปล่า ลูกศร ทุกๆอันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของชินคุณ หกเต๋าแห่งการเกิด ใหม่ค่า ซือหาวส่งเสียงคำรามดังๆลูกศรทั้งหกหมุนวนไปรอบๆไม่ได้ถูกยิงผ่านคันธนูขนาดใหญ่อีกต่อไปแต่มันพุ่งออกมาจากหลุมดำหกหลุมที่ล้อมรอบร่างกายของชินคุณอยู่ หลังจากนั้นซือหาวก็หันหลังกลับมาเพื่อ ต้านรับการโจมตีจากผู้เชี่ยวชาญหนุ่มจากตระกูลจ่าพัดทั้งสองคน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงชินคุณตกใจกลัวเมื่อลูกศรดอกแรกบินมาถึงมันก็เจาะทะลุร่างเขา อย่างรุนแรงจากนั้นลูกศรดอกที่สองก็ทะลวงเข้าไปที่หน้าอกของเขาเศษเสี้ยวกาลเวลาที่ ขยายออกทำลายพลังชีวิตของเขาจนหมด สิ้นมีรูสีแดงขนาดใหญ่เท่ากำปั้นอยู่ที่หน้าอกเขา มันทะลวงด้านหน้าออกไปยันด้านหลังวิชาราชามาตาหกสงสาวัตผู้คนมากมายสั่นสะท้านหวั่นไหวด้วยความหวาดกลัว โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ